ถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
อูดอยู่
กดแล้วด้วย
ยุทำไมล่ะ
เดี๋ยวเขาเชียร์เราเขาเชียร์เรา
ต้องตอบครับเดี๋ยวเวลาจะหมดครับ
ครับ
อะไรอ่ะ
อ้าว
ใจ
อ้าวแล้วกดทำไมอ่ะ
หยุดไม่ได้ ชู
เป็นจิตอ่อน
เดี๋ยวเวลาหมดครับรีบตอบครับหมดเวลาครับ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อะไรขนาดนั้นน่ะ
เรามีความแค้นส่วนตัวกันมาก่อนเหรอ
ใจเย็นนะฮะ
งง
ใจเย็นนะฮะ
น้องหนูเป็นพวกบ้ายุค่ะพี่
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นลั่นเหรอลั่นเหรอ
เขาเชียร์ว่ากดเลยกดเลย
เราก็
ก็เลยกดเลย
กดเลยเชื่อคนง่าย
โดยที่ไม่ได้รู้ด้วยว่ามันคือคำว่าอะไรเลยกดเลย
ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นชู้
ผมรู้ครับ
คุณเอิร์ธทราบตอบว่า
ผู้ชายเจ้าชู้ครับ
ผู้ชายเจ้าชู้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เป็นใช่ไหม
แล้วคุณคิดว่าผู้ชายเจ้าชู้นี่หยุดได้ไหมครับ
ยากอ่ะยาก
โอ้ยงั้นลองถามคุณอาร์ตคุณอาร์ตหยุดได้ไหมครับ หยุดหรือยังเราอ่ะหยุดหรือยัง
ผมไม่ได้ว่าต้องหยุดหรือว่าต้องเริ่มเพราะผมไม่เคยเจ้าชู้อยู่แล้ว ผมรักภรรยาผมมากที่สุด มาคำต่อไปนะครับพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
เมื่อกี้เป็นผู้ชายเจ้าชู้รอบนี้จะต้องเป็น
มั่นใจแล้วค่อยกดนะ
ตอบค่ะ
กดแล้วครับตอบว่า
ตอบ
สัญญาณไฟเขียว
สัญญาณไฟเขียว สัญญาณไฟเขียวหยุดไม่ได้
Yeah
เพราะถ้าหยุดแล้ว
เพราะว่าถ้าอยู่แล้วมันจะไม่ไป
ก็ถูกไง
ก็ถูก
ไฟเขียวไงหยุดไม่ได้ไงหยุดแล้วมันจะไม่ไป
ครับ
ใช่
อ่ะโอเค สัญญาณไฟเขียวเป็นคำตอบที่
ค่ะ
เยี่ยมมากประเดิม2คะแนนแรก
เหลืออีกหนึ่งคำสุดท้ายกับ28วินาทีคุณไอรินสามารถปล่อยให้เวลาหมดค่อยตอบได้นะครับ
แต่ก็อย่าให้ตัวอักษรขึ้นครบนะครับ
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วคำสุดท้ายผมขอคำปริศนาครับ
ไม่ได้
อักษรมาครับ
มันยาวมากเลยอ่ะ
มีเวลาเยอะนะครับ28วินาทีนะฮะ ปล่อยเวลาหมดได้เลยนะครับแต่ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ
ถ้าทราบก่อนกดก่อนได้นะครับ ต้องตอบแล้วครับ
วันลา พักร้อนหมดแล้ว
โอ้โห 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 โอ้มั่นใจ โอ้โห โอ้โห
วันลาพักร้อนหมดแล้วก็เลยหยุดไม่ได้
Yes sir.
ล่าสุดนี่คุณยังเป็นพนักงานบริษัทอยู่
เป็นฟรีแลนซ์
เป็นฟรีแลนซ์อ๋ออย่างนี้ก็สบายเลยหยุดวันไหนก็ได้
yeah ใช่แล้วค่ะ เป็นนายตัวเอง
อ่ะ โอเค วันลาพักร้อนหมดแล้วเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม variety คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.